สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เราก็จะมาบอกว่า culture shock ในต่างแดนที่วัฒนธรรมแตกต่างกันมีอะไรบ้าง ก็ไปดูกันเลย <laughs>
กะเพราหน้าหอคืออยู่ตรงนี้ คืออยู่ใกล้มากก็ ไม่ได้จะเปิดเลยหรอไหมเอ่อ不好意思啊，我要กะเพรา猪啊啊小的啊啊内用好好谢谢นี่ก็คือกะเพราที่คนไต้หวันทำก็คือกะเพราหมู แล้วก็มีไข่ดาวก็คือน่าจะถ้าไม่ใช่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนว่าเราดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงจะแบบ original ไหมหรือว่ายังไง
โอเคเราก็จะเริ่มการชิมเลยนะคะว่ากะเพราที่นี่มันจะเป็นยังไง ก็คือเรามันจะมีไม่ใช่แค่ปากเราเดี๋ยวมันก็จะมีเพื่อนมาด้วยมาร่วมชิมอ่ะชิมเอาเลย
อะไรนะ
ความจริง
มันคือกะเพราปลอมอะปลอมอะปลอมอะทุก คนคือเนี่ยเห็นปะแบบชุ่มด้วยน้ำอะกะเพราที่ไทยเป็นไง มันจะเป็นแบบแห้งๆ แล้วมันไม่มีใบกะเพราเว้ยรสชาติก็คือแบบ หวานนำหวานนำ
จริงหวานมากคือแบบว่า
หวานแบบเบาหวานขึ้นตาได้เลยทุกคน มันคือกะเพราปลอมนะ
ใช่กะเพรา อืมมันมันคือกะเพราปลอมแต่ก็แต่อาจจะเป็นรสชาติของคนที่นี่เขา adapt ให้มันแบบกินได้อะไรแบบเนี้ย
คนนี้นะเขาชอบกินกันนะแต่ว่ามันไม่ใช่รสชาติไทยของเราไงของไทยเราก็ต้องแบบเน้นเผ็ดเน้นมันเน้นแซ่บไว้ก่อน
อืม
แล้วก็จะมีความหอมของใบกะเพราแต่เนี่ย
ใช่ น่า
ไม่มีเลย นั่นแหละค่ะทุกคนกะเพราปลอม
ก็คือ อืม จะจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวดูว่ากะเพราจริง ๆ มันเป็นยังไงก็ติดตามจ้า ป่านป่านเอาครึ่งโลอะไรคุณใครตอบเลยเนาะเฮ้ยกูอยากลองเหมือนกันว่ะแล้วก็ถ้าสังเกตดูดีๆที่เนี่ยเขาจะแบบว่าไม่ค่อยเน้นใส่ถุงพลาสติกเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเป็นกล่องหรือว่าเป็น cup แบบนี้เขาก็คือว่าทุกคนที่เนี่ยเราหาใบกะเพราไม่เจอคือแบบว่า คือที่เนี่ยที่เราเคยกินนะมันจะเป็นแบบว่าไม่เขาไม่ได้ใส่ใบกะเพราเขาจะใส่ใบโหระพาแต่ที่เนี่ยคือไม่มีใบโหระพาเลยเราก็เลยแบบว่า adapt เอาละกันนะแล้วก็เลยกะว่าจะใส่แครอททุกคนอย่าดราม่านะคะ <laughs> ผัดกะเพราที่ adapt เอาเพราะว่าอยู่ต่างแดนอะวัตถุดิบมันก็มันมีไม่ครบอะก็เลยกะว่าจะใส่แครอทแล้วก็เอิมคิดอยู่ว่าจะใส่ข้าวโพดดีไหมหรือว่าจะใส่อะไรอย่างอื่นอีกดีอย่าดราม่านะคะทุกคนด้วยวัตถุดิบและภูมิภาคที่เราอยู่นั้น มันไม่ได้เอื้ออำนวยต่อการจะทำอาหารที่มันสมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่แต่ได้ทำแค่นี้ก็โอเคแล้วแหละ
แล้วก็ถนนนี้ที่นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าถนนมันสลับเลนกับประเทศไทยอะ
ที่นี่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ใช้ยางกันเขาจะใช้เป็นเชือกแบบนี้ซะส่วนใหญ่แบบนี้นะคะ
ไม่ผ่านนะ ทุ่มเทสุดๆทั้งกายและใจ
อันนี้ก็คือหน้าตาของผัดกะเพรานั่นเองที่เราสามารถหาได้ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน If you welcome. I give it to you. Finish? Yeah, I can. Can I? You alone? This one for you. Ah, thank you. You're welcome. You're welcome. ขอบคุณค่ะยา Bye bye. Bye bye.